สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง azpaG หรือว่า Gapza นะครับผมวันนี้ผมก็จะมาอธิบายแนะนำแค่สั้นๆนะครับสำหรับคนที่อยากเล่น main คุไนระเบิดนะครับผม ซึ่งผมเคยพูดไปในคลิปของ Cross Slash นะครับของสวมใส่เจาะลึกอะนะ ว่าสามารถใช้เซต Cross Slash เนี่ยเล่นระเบิดได้เหมือนกันเล่นได้เลยนะ แรงเหมือนกันนะครับนะ แต่ทีนี้ถามว่าถ้าคนอยากเล่น main ระเบิดจริงๆ และอยากรีด damage ระเบิดให้แรงกว่าเดิมนะครับ ก็จะต้องมาเล่นมือรองเป็นมีดสี่การ์ดแทนนั่นเองนะสำหรับคนที่อยากรีด damage ของคุไนระเบิดนะครับ ซึ่งของสวมใส่ทั้งหมดเนี่ย เล่นเซต Cross Slash ดังเดิมได้เลยนะครับ อาจจะต้องเปลี่ยนแค่อาวุธแค่นั้นเองมือรองนะ อย่างส่วนตัวผมนะครับผมถ้าผมจะเล่นระเบิดเป็นหลักอะอย่างเช่นใช้ระเบิดเก็บเวลระเบิดล่าบอสอะไรเงี้ยนะะผมจะลองเปลี่ยนให้ดูนะครับ ส่วนตัวผมจะเปลี่ยนประมาณนี้นะ เอามือรองที่มีการ์ด dex นะครับ ใส่มือหลักนะ แล้วก็มือรองเปลี่ยนเป็นใส่สีการ์ดแทน เท่านี้เราก็เป็นสาย main ระเบิดแล้วนะ แค่นี้เองง่ายๆเลยนี่ครับเป็น main ระเบิดแล้วแค่นี้ถามว่า damage ต่างกันเยอะแค่ไหนอ่ะเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับอ่าขอ buff ก่อนอ่าผมใส่ซูรูโดยนะครับ มือหลักนะ ซึ่งไอซูรูโดยคิริเนี่ย damage มันเท่ากันนะครับ บวกเท่ากัน เราสามารถเปลี่ยนซูรูโดยมือหลักได้เพราะว่ามันมี dex เนาะอ่าอย่างแนะนำอย่างตัวผมแล้วกันอ่ะเวลาผมจะเล่นระเบิดนะครับ นี่ใส่ประมาณนี้ แล้วปาไปนะครับสองแสนเก้า สามแสนสองอ่ะเดี๋ยวผมลองแบบให้เพื่อนๆเห็นภาพก่อนว่าถ้าเล่นเซต Cross Slash เนี่ย เฮ้ยบางคนแบบเฮ้ยไม่จำเป็นต้องทำมีดเพิ่มก็ได้เล่นเซตชุด Cross Slash เนี่ยปาระเบิดไปเลยนั่นแหละก็แรงเหมือนกันนะและทีนี้ผมจะให้ดูว่าทำไมคนที่อยาก main ระเบิดต้องเปลี่ยนนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดู นี่คือเซต Cross Slash แล้วปาระเบิดตามปกติ จะอยู่ที่ประมาณนี้สองห้าสองหกสองเจ็ดนะครับ ประมาณนี้นะสองเจ็ดปลายนะอ่ะแล้วก็มาดูนะครับว่าทำไมถึงต้องการบิวให้แรงขึ้นสำหรับคนที่ต้องการเล่นเป็นสายหลัก และแรงขึ้นประมาณไหนอ่ะดูนะครับเมื่อกี้สองห้าสองสองเจ็ดปลายๆนะ ผมเปลี่ยนเป็นมือรองสี่การ์ดปุ๊บอ่ะเพื่อนๆลองดู แรงขึ้นเท่าไหร่นะครับ แรงขึ้นถึง สองหมื่น สองหมื่น ถึง ห้าหมื่น เลยทีเดียวนะสำหรับอาวุธรองสี่การ์ดนะครับ ใครที่สนใจสาย main ระเบิดนะครับ จริงๆอ่ะ คนเล่น Cross Slash นั่นแหละ เราแค่ทำอาวุธสี่การ์ดเพิ่มขึ้นมาสำหรับล่าบอส หรือใช้ระเบิดเก็บเวลนั่นเองนะ ก็เปลี่ยนแค่มือรองแค่นั้นเลยครับนะ หลักๆ ไม่มีอะไรมากครับ แล้วก็เล่นมีวิธี mix การ์ดแค่นั้นเลยนะ ที่ผมจะแนะนำ แล้วก็เดี๋ยวผมจะแนะให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับว่าเฮ้ยระเบิดเนี่ย ดียังไงทำไมต้องบิวให้แรงยิ่งขึ้น อ่า เดี๋ยวผมจะให้ดูภาพการลงร้อยชั้นด้วยระเบิดนะครับนะ ไป
Bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap with a certainty. I have a sense of urgency, a message for eternity, for everyone internally. I had some people burning me, but now they fucking learn to see
และนี่ คือข้อเสีย ของคุไนระเบิดนะครับ ไม่สามารถปาให้โดนได้ ผมจึงต้องเล่น Cross Slash แทน
You can kick rocks if you think you're fucking better, see, I will outwork you, turn you to an enemy, hurt you so bad that you're gonna need some.
สำหรับภาพที่ให้ดูในร้อยชั้นนะครับ อันนั้นคือตัวเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนะ ซึ่งระเบิดอย่างที่รู้กันนะครับ มันจะแรงขึ้นตามเลเวลเนาะ ถ้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าอาจจะแรงกว่าในคลิปนะครับสำหรับคนที่อยากเล่น main ระเบิดจริงๆ และการ mix การ์ดจริงๆ เท่าที่ผมอยากแนะนำนะครับ ซึ่งหนึ่งเลยเฮ้ยมีดเนี่ย อย่างที่รู้กันถ้าเรา mix การ์ดสองสอง เช่นสองก๊อปปิ้นสองหมาตาลเงี้ยเออได้ damage คูณ หนึ่งจุดเก้าหก เท่าใช่ไหม แต่ถ้าเราใส่แบบ pure ๆสี่ใบเงี้ยได้คูณแค่ หนึ่งจุดแปด เท่าเนาะก็อาจจะต่างกันไม่มากนิดเดียวนะครับ ก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆว่าทำแค่สี่เล่มพอนะอ่าหนึ่งเลยสำหรับให้ให้ระเบิดนะครับสี่เล่มพอ หนึ่ง สี่หมาตาล สอง สี่เหมือง สาม สี่วัว และสี่ สี่ม้าดำนะครับ แค่นี้ก็เพียงพอต่อเล่นคุไนระเบิดแบบ all around แล้วนะครับ แค่นี้หรือใครต้องการแบบเฮ้ยเราอยาก mix แรงๆทุกที่นะ แต่เพื่อนๆก็อาจจะต้องแบบทำหลายเล่มหน่อยนะครับ ซึ่งอ่ะไปเวลเตาเล่นสองก๊อปปิ้นสองหมาตาลเงี้ย damage แรงๆแรงกว่า หนึ่งจุดเก้าหก เท่า แต่ถ้าเล่นสี่การ์ดแบบ pure ๆ อย่างเช่นสี่ก๊อปปิ้นหรือสี่หมาตาล ก็จะแรงเอ่อแค่ หนึ่งจุดแปด เท่าเท่านั้นเองนะครับ ประมาณนะ ก็ต่างกันไม่มากก็ลองลองดู แต่ถ้าให้ผมแนะนำคือทำเพิ่มสี่เล่มคือ นั่นแหละสี่ม้าดำสำหรับตีบอสสี่วัวสำหรับตีขนาดใหญ่สี่สเกลสี่เหมืองนั่นนะครับสำหรับตีขนาดกลาง และก็สี่หมาตาลสำหรับตีมอนขนาดเล็กก็แค่นี้ก็เพียงพอต่อการไปทั่วโลกแล้วครับสำหรับเล่นระเบิดนะสำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็มาแนะนำอาวุธและการ mix การ์ดเพื่อใช้ รีด damage ของคุไนระเบิดนะครับ อย่างที่บอกไปเล่นเหมือนเดิมครับเซต Cross Slash ตามที่ผมแนะนำในคลิปเจาะลึกนะครับเซตนั้นสามารถเล่นได้เลยทำแค่อาวุธเสริมมาแค่สี่เล่มตามที่ผมบอกไปนะครับ ส่วนใครต้องการที่จะเล่นระเบิดที่แรงกว่านี้ สามารถทักมาขอคำแนะนำคำปรึกษาหรือมาปรึกษาบิวก็ได้นะครับ และผมจะแนะนำให้เป็นการส่วนตัวอีกทีนึงเนาะเพราะว่าถ้าคนที่ต้องการเล่นระเบิดแบบหลักจริงๆแล้วไม่ splash ลองอะไรเงี้ยนะ มันต้องเปลี่ยนของยกเครื่องนิดนึงนะครับนะด้วยเรื่องแค่ว่า ตัว Cross Shadow นะครับอาจจะต้องเปลี่ยนนะ แค่นั้นก็ไม่มีอะไรเพิ่มแล้วครับก็เท่านี้ครับก็เล่นได้แล้วสำหรับระเบิดเป็น main หลักนะ ก็สุดท้ายนี้นะครับอย่างที่ผมพูดไป อยากแนะนำเพื่อนๆทำมีดเพิ่มแค่สี่เล่มเท่านั้นสำหรับคนที่อยากรีด damage ของคุไนระเบิดนะครับหรือเอาไปเล่นกับ splash ก็ได้เช่นกันเซตของมีดแยกนะครับ หรือใครเฮ้ย ผมไม่อยากเสียงบบานปลายเพิ่มอีกนิดนึงอะไรเงี้ยพกของเยอะเกินอ่ะเล่นเป็น Cross Slash ดังเดิมก็ได้ครับสามารถเล่นได้เช่นกันแต่ damage ก็จะเบาลงกว่านิดเดียวเท่านั้นนะครับไม่เยอะนะ ก็ ลองไป คำนวณดูหรือทำเพิ่มดูก็ได้นะครับนะ เอาละครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูและเข้ามาชมกันนะครับ ช่วยกดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ see you ครับผม